บ้านๆครับ ก็ วันนี้ครับ test อีกหนึ่งกระบอกนะครับ ก่อนส่งงานเนาะ ก็ วันนี้ผมจะไม่ test ความแรงนะฮะ จะมาลอง test ศูนย์เล็งนะครับ ก็ได้ทำ เป้าไปนะฮะ ระยะยิงตอนนี้อยู่ที่ โอเคครับ เดี๋ยววัดดูอีกทีนะ ก็ แถวนู้นนะฮะ ขาวๆนั่นนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวโอเคผมเอาเป้าตรงนี้ไปตั้งเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อย กลับมาทดสอบกันนะครับ ว่า โอเคระยะนี้จะยิง โดนไหมนะฮะ กระสุนเป็นยังไงเกาะกลุ่มหรือเปล่านะฮะ ครับโอเคครับนี่คือเป้าของเรานะฮะ ก็ เดี๋ยวมาดูระยะยิงกันนะครับ ว่าจะ อยู่ประมาณไหนนะฮะ กี่เมตรผมไม่แน่ใจนะฮะ โอเคครับ ระยะยิงตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ประมาณ67 เมตรนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะลองดูนะฮะ ผมจะยิงตรง จุดกลมๆนะครับกึ่งกลางเป้าเนาะ ทดสอบตั้งศูนย์เล็งนะฮะ โอเค นัดแรกผ่านไปนะฮะ นัดที่สองผมจะยิงตรงหัวตัวตลกด้านล่างนะฮะ โอเคครับ เราจะเดินไปดูกันนะฮะ 18ระยะผมนับก้าวได้ประมาณ18ก้าวนะฮะ นี่ฮะนัดแรก ตรงกลางนะฮะ นัดสองผมยิงหัว <laughs> แต่ไม่โดนหัวนะครับ เพราะว่า ผมอยู่ไกลนะผมมองไม่เห็นนะฮะไอ้แดงๆนี่มัน ยังพอมองเห็นนะฮะ โอเคครับ โอเคครับ ผมเอาพรมกันกระสุนไว้เนาะก็เดี๋ยว ยิงไป2นัด ลองหาเก็บดูครับ ไม่มี ไม่อยู่ ไม่ตกแถวนี้ อ้าว ทะลุพรมครับ พรมเช็ดเท้า เอา อุตส่าห์กันไว้นะฮะกะว่าจะเก็บมาเล่นต่อ ดันทะลุไปซะได้ฮะ โอเคครับ กระป๋องแป้งนะครับ ระยะ 18-9 <coughs> ถ้ายิงกระป๋องนี้โดนก็ คงยิงนกยิงหนูโดนแล้วครับ โอเคครับไปดูกัน นี่นะ2 นัดครับ3 นัด นัดที่3โดนมุมข้างล่างฮะ โอเค นัดที่2เข้าด้านข้างทะลุครับ ทะลุครับไหนๆเราก็ได้มาทดสอบความแม่นยำกันแล้วนะฮะก็ กระบอกสักครู่นะครับเก็บลงกล่องแล้วนะ แพ็คลงกล่องเรียบร้อยแล้วครับเตรียมส่งนะครับเดี๋ยวทดสอบกระบอกนี้เสร็จก็จะ กระบอกสักครู่ก็จะไปส่งที่ไปรษณีย์แล้วนะฮะก็กระบอกนี้ก็ยังเหลือ พันท้ายนะครับที่ยังไม่ได้แต่งเนาะแล้วก็ ตอนนี้ผมจะมาลอง ดูความแม่นยำนะครับเดี๋ยวผมจะถอด ลำกล้องนะครับตัวที่เป็นสีเหลืองออกนะครับตัวนั้นเป็น8 มิลนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ที่เป็นท่ออลูมิเนียมเข้าไปแทนนะฮะ ตรงนี้มันเป็นท่อ16 มิลนะครับ ใช้ยิงลูกแก้วนะฮะเดี๋ยวผมจะทดสอบความแม่นกับลูกแก้วนะฮะ โอเคครับเป้าตัวเดิมครับเดี๋ยวเราไปลองตั้งกันนะฮะเปลี่ยนลำกล้องแป๊บ โอเคครับ เปลี่ยนลำเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปตั้งเป้าแล้วลองยิงดูกันฮะ นู่นแหละฮะ ขาวๆอยู่ไกลๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองยิงเจ้าจุดสีแดงนะครับ ที่ผมวาดเป็นรูปเป้าไว้เมื่อวานนะฮะ ลองดูนะฮะ นัดต่อไปนะครับ นัดแรกไม่รู้มือนะฮะ ยิงข้ามนะฮะ โอ้โห โอเคครับ กี่ลูกไม่แน่ใจจำไม่ได้นะฮะ เราไปดูผลกันนะฮะ ก็ไม่ได้ตรงกลางเป้าตามที่ตั้งใจนะฮะแต่ก็ ถือว่ากระสุนเกาะกลุ่มนะฮะ โอเคครับ ยิงไป1 2 3 4 5 นัด 6 นัด รวม 6 นัดนะครับนัดแรกที่กะไม่ถูกนะครับยิงข้ามไปนะฮะ โอเคครับก็ กระสุนเกาะกลุ่มดีครับ กระบอกนี้ก็เพิ่งได้เอาออกมาลองยิงเหมือนกันนะฮะเพิ่งทำเสร็จ ถ้าคุ้นมือก็คงจะแม่นกว่านี้ฮะโอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับถ้าได้ยิงบ่อยๆคุ้นเริ่มคุ้นมือก็ น่าจะดีออกมาดีกว่านี้นะฮะก็เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อคืนนะเนาะกระบอกนี้นะฮะ ออกมาทดลองยิงครั้งนี้ครั้งแรกนะฮะก็มันยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะ ก็โอเคครับนี่นะครับคือผลงานนะฮะ กับ ลำกล้อง 16 มิลลิเมตรนะฮะ ระยะยิงก็ รวมๆ20 เมตรนะฮะ ก็ กะจะให้ยิงโดนตรงกลางนะฮะแต่มันไม่โดนนะกลมๆเลยนะฮะก็เฉียดไปเฉียดมานะฮะ ก็ถือว่าโอเคครับกระสุนเกาะกลุ่มกันดีนะครับ สำหรับปืนที่เพิ่งทำเสร็จนะครับไม่คุ้นมือเนาะแล้วก็ออกมาลองทดสอบความแม่นยำนะฮะ ถือว่าใช้งานได้ครับ ถ้าได้ ใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับสักวันสองวันเนาะ หรือว่าได้ซ้อมมือสักหน่อยก็น่าจะ ยิงดีกว่านี้นะฮะ แต่โอเคครับจับครั้งแรกปืนกระบอกนี้นะฮะได้เท่านี้ก็โอเคแล้วครับ ก็เหลือตกแต่งอีกนิดหน่อยนะครับก็แพ็คส่งให้ท่านสมาชิกนะครับที่สั่งไว้วันพรุ่งนี้นะครับกระบอกนี้นะฮะ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบนะครับและ สนใจนะครับสนใจในปืนแอลกอฮอล์นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งID Line กับ Facebook นะครับทิ้งไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนะฮะสนใจติดต่อมาได้ครับ โอเคครับ มีทั้งลำกล้อง8 มิล 16 มิลนะฮะ โอเคครับ